นะครับนี่เป็นกระบะนะครับผมกระบะสีเงินนะครับสวยๆครับผม ของเพิ่งเข้ามาครับ
ปั่นเบามาก
อันนี้เบาสุดๆครับเบาสุดๆนี่มันทุกหมาได้ด้วยครับมันทุกหมาได้ด้วย คนปั่นครับมันทุกหมา <laughs> นี่ครับผม อันนี้เป็นกระบะครับปรับเป็นที่นั่งก็ได้นะครับผม
ปรับปิดที่นั่งได้นะครับ
นี่ครับรีวิวหมาน้อย มีปรับที่นั่งได้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเจ็ด speed นะครับเกียร์เจ็ด speed เกียร์เจ็ด speed จะเบาครับจะเบา นี่เบรกครับเบรกมีที่ล็อกล็อกเบรกมือด้วยนะครับ นะครับ